เข้าสู่วันที่ 4 ของการแข่งขันแล้วครับสำหรับการแข่งขันเรือใบ Phuket King's Cup Regatta 2013 ครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมครับซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติครับทางกองทัพเรือไทยจัดพิธีสวนสนามครับเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน Phuket King's Cup Regatta ครั้งที่ 27 รายการแข่งขันเรือใบอันทรงเกียรติและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งซีกโลกตะวันออกที่อ่าวกะตะจังหวัดภูเก็ต โดยการแข่งขันในปีนี้มีเรือใบจากทั่วทุกมุมโลกกว่า 171 ลำเข้าร่วมการแข่งขันแบ่งการแข่งขันออกเป็น 14 ประเภท ก่อนเริ่มการแข่งขันในวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม ทางกองทัพเรือไทยได้จัดพิธีสวนสนามทางเรือ เพื่อให้นักกีฬาทุกคนได้มีโอกาสแสดงความเคารพและเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านทางเรือหลวงปัตตานี สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นได้มีสายฝนโปรยลงมาทำให้ท้องฟ้าไม่สดใส ความเร็วของลมอยู่ที่ 10-15 นอต ความสูงของคลื่นอยู่ที่ประมาณครึ่งเมตร เป็นความท้าทายสำหรับนักแล่นใบในการแข่งขันวันนี้ โดยในคลาส IRC Zero วันนี้ทำการแข่งขันกัน 2 race ยังคงเป็นเรือ One Sail Racing ของกัปตันเรือเรโรเบิร์ตจากออสเตรเลียทำผลงานใน race ที่ 7 เข้าไปในอันดับที่ 1 และ race ที่ 8 เข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ทำให้ยังคงเป็นผู้นำเมื่อจบการแข่งขันในวันที่ 4 มีคะแนนรวม 15 คะแนน ขณะที่อันดับที่ 2 เป็นทางด้านเรือไฮไฟของกัปตันเรือนิวไพรส์จากฮ่องกงมาเร่งทำผลงานใน race ที่ 8 ด้วยการเข้ามาเป็นอันดับที่ 1 มีคะแนน 19 คะแนน ส่วนอันดับที่ 3 เรือออยของกัปตันเรือไบเร่วิลมอร์จากออสเตรเลียด้วยคะแนน 19 คะแนน ในขณะที่รุ่น IRCT เรือราชนาวี 1 ของกองทัพเรือไทยของกัปตันเรือโทพลเทพอุดมสุขทำผลงานได้คงที่อยู่อันดับที่ 4 หลังทำผลงานใน race ที่ 6 และ race ที่ 7 ด้วยการเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 และ 6 ตามลำดับ ส่วนผู้นำในครั้งนี้ยังคงเป็นของเรือเรดไคทูของกัปตันเรือแอนโทนีรูทจากฮ่องกงที่ยังคงแรงต่อเนื่อง หลังทำผลงานได้ดีใน race ที่ 7 ด้วยการเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ด้วยคะแนนรวม 15 คะแนนรักษาระยะห่างจากอันดับที่ 2 อยู่ 3 คะแนน ปิดท้ายที่การแข่งขันภูเก็ตวินด์เซิร์ฟฟิ่งแชมเปี้ยนชิพในประเภทรวมรับทำการแข่งขันกัน 4 race ตัดคะแนนใน race ที่ทำผลงานแย่ที่สุดออกไป ผลปรากฏว่าเป็นนาวินสิงห์ศาสตร์ครับ อดีตเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 26 ที่ประเทศอินโดนีเซียที่ผ่านมาขึ้นเป็นผู้นำ หลังจบการแข่งขันในวันนี้ด้วยการเป็นที่ 1 ทั้ง 3 race มีคะแนน 3 คะแนน ตามด้วยเอกบุญสวัสดิ์ที่ 7 คะแนน และอันดับ 3 พรนงพยุงเกษมครับที่ 9 คะแนน